มีสอบครับ
มีครับ
มีครับ
ใช่ครับ ในคลาสนี้มีสอบจริงด้วยครับ
เราไม่อยากปล่อยผ่านให้มันง่าย ไม่เหมือนกับที่อื่นที่ว่าเข้ามาเรียนคอร์สปุ๊บอาจจะมีการเทรดนิดหน่อยแล้วก็ปล่อยให้ไปเรียนรู้เองต่อ
เราจะวัดผลได้ยังไงว่าเรามีความสามารถจริงหรือไม่จริง เพราะว่าเรียนไปแล้วใช้ไม่ได้ผมมองว่าก็เท่ากับศูนย์นะเสียเวลาด้วย แต่การสอบเนี่ยมันคือการที่เราจะมีข้อสอบที่เราผ่านการคิดมาแล้ว ว่าถ้าพี่ๆนักเทรดที่เขาเข้ามา performance test แล้วเขาสามารถสอบผ่านได้นั่นหมายความว่าเราก็มีความรู้และความสามารถมากพอที่ถ้าไปเทรดในตลาดจริง เราจะไม่ห่วง
คือต้องบอกว่าวันนี้นะครับเราตั้งข้อสอบนะครับจากปลายทางที่คนที่ผ่านแล้วเนี่ยจะได้ผลลัพธ์อย่างไร เราตั้งว่าคนที่สอบผ่านแล้วนะครับจะมีผลการเทรดนะครับที่ดีนะครับดูพฤติกรรมราคาทองเป็นนะครับแล้วก็ทำให้ผลกำไรเนี่ยมันมีความเสถียร
มาราธอนเนี่ยเขาแข่งวันเดียวนะ 42 กิโล แต่เขาซ้อมกันเป็นปีครับ ซ้อมกันมาครึ่งปีกว่าจะเจอเหตุการณ์วันเดียวได้ และนั่นแหละครับคือผลลัพธ์ของการซ้อมของทุกๆวันที่ผ่านมา
สำหรับผมรู้สึกว่าแค่นี้นิดหน่อยมันเบากว่าถ้าไม่มีความรู้แล้วไปเทรดตลาดจริงอะคัดทีพอร์ตแตกนี่ผมว่าอันนี้เจ็บกว่าเยอะโหดกว่าเยอะแค่นี้สิวๆ
โหดแต่ไม่มากแล้วกันครับ เหมือนกับว่าอาจจะมีกฎข้อบังคับเนี่ยในระดับหนึ่งแต่ไม่ถึงกับโหดที่แบบจนต้องแบบต้องกังวลว่าถ้าเราไม่ทำตาม ต้องบอกว่าให้ทุกอย่างมันเป็นภาระของโค้ชก็ได้ครับ ถ้าคุณรู้สึกว่าเราทำอย่างนี้ไม่ได้อะเดี๋ยวพวกผมจี้ให้
ใครที่ไม่ได้เตรียมตัวมาใครที่ไม่ฝึกซ้อมมาคุณทำไม่ได้แน่นอน แต่ใครที่ทำตามระบบนะครับแบบมีวินัยนะครับคุณจะผ่านและได้ผลลัพธ์ที่ดีแน่นอนครับ